สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็จะพามาดูว่านสายเหนียวชั้นยอดอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่บรรดาเซียนว่านก็คงรู้จักกันดีแล้วก็มีการพูดถึงกัน ว่าเป็นเกรด เอ ชั้นหนึ่ง ที่ว่าเกรด เอ ชั้นหนึ่งก็คือ คงกระพันโดยที่ไม่ต้องมีคาถาหรือพิธีกรรมใดๆนะคะ ว่านต้นนี้มีชื่อว่าว่านท้าวชมพูหนังแห้งค่ะ เราก็ยังคงอยู่ที่ตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ชั้นหาวิธี ท่านได้พูดถึงว่านท้าวชมพูเอาไว้สองต้นนะคะ ก็คือว่านท้าวชมพูเฉยๆนะคะ อันนี้จะระบุว่าหัวเหมือนขมิ้น สีในเป็นสีชมพู ใบคล้ายใบขมิ้นธรรมดาแต่ร่องกลางใบแดง ใช้ตามบทกับน้ำผึ้ง เป็นยามหากำลัง เป็นยอดยาอายุวัฒนะคงกระพัน ชาตรีด้วยวิเศษยิ่งนัก ซึ่งท้าวชมพูต้นกลุ่มขมิ้นเนี่ย เราว่าแทบไม่มีใครรู้จักหรือพูดถึงแล้วแหละ แต่ก็นับว่าน่าสนใจมากต้นหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเราว่าก็ควรที่จะเสาะหาเอามาไว้ สะสมหรือว่าสืบทอดกันต่อไปนะคะ มาดูว่านท้าวชมพูต้นที่สองที่ระบุไว้ในตำราเล่มนี้นะคะ คือว่านท้าวชมพูหนังแห้ง ท่านว่าไว้ว่ายังไงบ้างนะคะ ท่านบอกว่าต้นใบหัวเหมือนต้นเถาคัน ผิดกันอยู่ก็แต่ใบแดง ต้นแดง หัวเหมือนหัวมันนก นี่นะคะ ใบแดง ต้นแดง ต้นก็คือเถาเนี่ยแหละ แดงนะคะ เหมือนเถาคัน เถาคันหน้าตาเป็นยังไง ก็คือพวกเนี้ย ถ้าไม่แดงเนี่ย เขาเรียกว่าเถาคัน แต่เราว่าบางทีมันขึ้นอยู่กับแดดไหม เพราะว่าดูสิคะ พอถึงจุดหนึ่งอ่ะ เขาก็จะมีเชื้อแดงขึ้นมา ซึ่งอันเนี้ย ก็ต้องลุ้นกันต่อไป ว่าสุดท้ายแล้วเขา ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นเถาแอ่เท้าว่านท้าวชมพูหนังแห้งไหม แต่ว่าก็คือถ้าเขียวเขาก็เรียกว่าเถาคัน แต่เห็นว่ามีเถาคันแดงด้วย นั่นก็แปลว่าเถาคันแดง แท้จริงแล้วก็จะเป็นว่านท้าวชมพูหนังแห้งไหม คือเป็นการเรียกเฉพาะเมื่อไหร่ที่ ไม้ต้นนี้มีสีแดงก็จะถูกเรียกว่าเป็นว่าน หรือเปล่า อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ต้องศึกษากันต่อไปนะคะว่า ต้นเถาคันถ้าเมื่อไหร่แดงแล้วกลายเป็นเท้าชมพูหนังแห้งใช่หรือไม่ ซึ่งเขาก็ดูใกล้เคียงกันมากแล้วเขาก็ดูสามารถเปลี่ยนสีกลับไปกลับมาได้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้ให้พิจารณา หัวเหมือนหัวมันนกคือเราเคยถอนพวกเถาคันแล้วเขาจะมีหัวเล็กๆเหมือนหัวมันนั่นแหละ ว่านนี้อนุมีอานุภาพมากทางปักใต้นับถือมากหัวใบต้นใช้ได้ทุกอย่างเหนียวอย่างยอด ว่านนี้เหนียวธรรมชาติไม่ต้องปลูก ไม่ต้องปลุกไม่ใช่ว่าไม่ต้องปลูกนะคะขอโทษค่ะไม่ต้องปลุกคือปกติเขาจะมีวิธีปลุกว่านแต่ว่านเนี้ยไม่ต้องปลุกก็อยู่คงแน่นอนโบราณนับถือว่าเป็นว่านวิเศษในทางเหนียวอย่างยอดที่สุดดีนักแล เข้าท่าไหมทีนี้มันก็มีปัญหาในวงการของพวกเซียนเขา คือถ้าเป็นตาเชย ตาเชยนะคะ ถ้าในอยู่ในวงการว่านก็จะคุ้นเคยกับตาเชยเพราะว่าท่านให้ความรู้เรื่องว่านมาตั้งแต่พันทิปตั้งแต่ในกลุ่มพันทิปเนาะท่านบอกว่า คือเหมือนเถาคันแดงใช่ และที่ท่านเพิ่มข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าไม่มีขน ถ้าไม่มีขนนะคะจะถือเป็นเท้าชมพูหนังแห้งแต่ถ้ามีขน ก็จะเป็นเถาคันแดงท่านแยกเอาไว้อย่างนั้นนะ แต่ก็มีอาจารย์เซียนว่านอีกท่านหนึ่ง ระบุเอาไว้ ว่า มีขนหรือไม่มีขนแต่ถ้า ใบและเถาเป็นสีแดงก็ถือว่า เป็นเท้าชมพูหนังแห้งทั้งหมดนะคะอันนี้ก็ฝากไว้ให้พิจารณาเพราะคนธรรมดาอย่างเราที่ไม่ใช่เซียน ก็อิงจากตำราอิงจากผู้รู้ แล้วก็เก็บมาพิจารณากันเอาเอง หรือบางคนอาจจะได้ลองด้วยตัวเองมาแล้วก็คงจะรู้ว่าเหนียวจริงไม่เหนียวจริงเนาะก็ฝากเอาไว้ เป็น ข้อมูลเบื้องต้นที่จะต้องศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปตอนต่อๆไปของเรานะคะซึ่ง ปกติก็จะสลับสมุนไพรบ้าง ว่านบ้าง หรือก็อาจจะมีไม้ประดับที่เราชอบเป็นการส่วนตัวบ้างแต่ช่วงนี้ก็คือเน้นไปที่ว่านเยอะหน่อยเพราะว่าว่านเขากำลังเติบโตเบ่งบานได้ดีมากในหน้าฝนก็เลย เน้นเรื่องว่านกันเป็นพิเศษ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามมาโดยตลอดใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะใครเคยใช้ว่านตัวไหนหรือว่านตัวนี้แล้วมีสรรพคุณตามที่ระบุไว้จริงตามตำราหรือมีข้อมูลอะไรที่จะเพิ่มเติมเกี่ยวกับว่านเกี่ยวกับสมุนไพรแต่ละตัวเพื่อเป็นความรู้ให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปได้พอมีเอาไว้อ้างอิงหรือเอาไว้ศึกษานะคะก็ขอเรียนเชิญผู้รู้ทุกท่านที่เราเชื่อว่า มีบางท่านที่แอบติดตาม ช่องของเราอยู่นะคะก็ขอความกรุณา อธิบายข้อมูลเพิ่มเติม แล้วก็ขอขอบคุณหลายๆท่านนะคะ ซึ่งถือว่าท่านเป็นผู้รู้จริงนะ ในความรู้สึกของเราอะที่ได้มาคอมเมนต์อธิบาย ว่านหลายๆตัวหรือสมุนไพรหลายๆตัวให้กับผู้อื่นได้เป็นวิทยาทานต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ